อ่าสวัสดีนะคะ ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในภาคที่สองนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่เราเขียนตัวเลขไทยตัวหนังสือเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ของจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนถึง ค่าประจำหลักนะคะ ค่าประจำหลักของตัวเลขนะคะ ในจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะคะ หลัง ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูให้ดูคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับค่าประจำหลัก หลังจากดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูค่อยอธิบายนะคะ โจทย์เกี่ยวกับค่าประจำหลักนะคะ เดี๋ยวต้องดูคลิปไปก่อนนะคะ ดูคลิปของค่าประจำหลักนะคะ ดูว่าตัวไหนอยู่ในหลักหน่วยตัวไหนอยู่ในหลักสิบนะคะ มีค่าเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวน้องดูคลิปไปก่อน
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกระลอกสอง เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือเรื่องหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเรื่องหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ เรามาดูหรือว่าเรามาทบทวนกันก่อนว่าจำนวนที่ครูฝนสอนไปรอบที่แล้วคือเรื่องจำนวน ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ มีจำนวนอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ นะคะ อ่ะพร้อมกัน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็สุดท้ายค่ะ หนึ่งร้อย นะคะ หลังจากที่เราทบทวนไปแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเข้าเนื้อหากันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกัน อ่าเรามาดูค่านะคะ แล้วก็หลักของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ของจำนวนนับที่ไม่เกินร้อย ภาพแรกค่ะ จำนวน ยี่สิบเก้า ค่ะ คือประกอบด้วย ยี่สิบ แล้วก็ เก้า นั่นเองนะคะ ต่อมา แผ่นตารางเหล่านี้นะคะ เด็กๆคิดว่ามีจำนวนเท่าไหร่คะ ลองนับสิคะในกล่องสีเขียวเล็กๆ มีจำนวนทั้งหมดกี่อัน ยี่สิบห้า อันนั่นเองค่ะ และทีนี้เด็กๆลอง นับดูสิคะว่ามีกี่สิบ แล้วก็กี่หน่วยคะ อ่า สองสิบกับห้าหน่วยก็คือ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นจำนวนสองหลักนั่นเองก็คือมีเลขสองกับเลขห้าใช่ไหมคะ ส่วนเลขที่อยู่ทางขวามือนะคะ เราจะเรียกหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือเลขห้านะคะ แล้วก็เลขที่อยู่ด้านซ้ายมือจะอยู่ในหลักสิบก็คือเลขสอง แล้วก็จะแยกเป็นสองสิบกับห้าหน่วยนะคะ เด็กๆคิดว่า เลขสองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ อ่า ยี่สิบ ส่วนห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ ห้า ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ แผนภาพตารางนี้เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ กล่องสีเขียวเล็กๆจะมีแถวละสิบ มีทั้งหมดสี่แถว ดังนั้นมี สี่สิบ นะคะ แล้วก็บวกเพิ่มอีกสองกล่องเป็น สี่สิบสอง นะคะ ทีนี้เด็กๆลองทายสิว่ามีทั้งหมด กี่สิบ แล้วก็กี่หน่วยคะ แยกเหมือนเดิมเลยก็คือ สี่สิบ กับ สอง หน่วยนั่นเอง เหมือนเดิมค่ะ เลขที่อยู่ฝั่งขวามือจะอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ส่วนเลขที่อยู่ทางซ้ายมือจะอยู่ในหลักสิบ ซึ่งเราจะแยกเป็นหลักสิบคือสี่ หลักหน่วยคือสอง ก็คือสี่สิบกับสองหน่วยนั่นเองค่ะ ซึ่งสี่นะคะของเราอยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบนะคะ สองอยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับ สองนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ แผ่นตารางนะคะ เด็กๆลองนับสิคะ เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ แต่ละแถวมีจำนวนทั้งหมดสิบค่ะ สิบกล่อง มีทั้งหมดหกแถวนะคะ ดังนั้นนับได้ หกสิบ เด็กๆก็ลองแยกอีกเหมือนเดิมว่ามีกี่สิบ แล้วก็กี่หน่วย ซึ่งครูฝนแยกไว้ให้แล้ว คือหกสิบกับศูนย์หน่วย อ่า ทีนี้มีเลขศูนย์เข้ามาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเราแต่ละเลขนะคะจะมีค่าเท่าไหร่ อ่า เลขโดดที่อยู่ทางขวา มีหลักเป็นอะไรคะ หลักหน่วย และเลขที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเป็นหลัก สิบ นั่นเองค่ะ ซึ่ง หก ของเราจะอยู่ในหลักสิบนะคะ มีค่าเท่ากับ หกสิบ ศูนย์ ของเราอยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ
โอเคนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เรามาเรียนถึงการบอกค่าประจำหลักนะคะ วิธี วิธีการสังเกตนะคะ
คุณครูครับ คุณครูครับ
อ่าดู ตอนนี้น้องยังไม่ต้องเขียนนะคะ ฟังคุณครูก่อนนะคะ ฟังคุณครูนะคะ มันจะมีจำนวนนะคะ มีจำนวน แล้วก็มีหลัก แล้วก็มีค่านะคะ ดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบห้า อ่าดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าห้าของคุณชุบนี้เขียนผิดแล้วนะคะ น้องแก้จากเลขเลขสี่เป็นเลขห้านะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อสอง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามอยู่ในหลัก สิบ ตรงนี้หนูในหลักสิบก็มีค่า มีค่าสามสิบนะคะ ต่อไปข้อที่สาม สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ก็คือห้า ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าห้าสิบนะคะ ต่อไปข้อที่ ห้า หกสิบสอง ตัวที่ขีดเส้นใต้คือสองนะคะ สองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าสอง ต่อไป ข้อที่หก ข้อที่หกนะคะ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่นะคะ เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเจ็ดสิบน้องอย่าลืมขีดเส้นนะคะ ถ้าลืมขีดเส้นจะไม่รู้ว่าตัวไหนนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเลขไหนนะคะ ต่อไป ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง
ครูครับ คนขีดหน้าจอครับ
ใครขีดหน้าจอไม่ขีดนะคะไม่ขีดนะคะต่อไป
มีขีดหน้าจอ
เก้าสิบสอง เก้าสิบสองนะคะ เก้าสิบอยู่นะเก้าอยู่ในหลักสิบนะคะมีค่าเก้าสิบ ต่อไปข้อที่แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่ สี่อยู่ในหลัก หน่วยมีค่าสี่นะคะ ต่อไปข้อที่เก้า สี่สิบแปด แปดอยู่ในหลัก หน่วยนะคะมีค่าแปดนะคะ ต่อไปข้อที่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สองอยู่ในหลัก สิบมีค่ายี่สิบนะคะ ต่อไปข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ด สามสิบหก หกอยู่ในหลัก หกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าหกนะคะ ต่อไปข้อสิบสอง สี่สิบเก้า เก้าอยู่ในหลัก หน่วยมีค่าเก้านะคะ ตรงนี้เว้นหนึ่งบรรทัดแล้วก็เขียนชื่อนะคะเลขที่นะคะ น้องกลับไปที่หน้าแรกนะคะแล้วก็หยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะสมุดคอควายนะคะ แล้วลงมือเขียนได้เลยนะคะ จงบอกค่าประจำหลัก จงบอกค่าประจำหลักตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ จำนวนแถวนี้ให้เขียนว่าจำนวนนะคะข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองเขียนจำนวน แถวที่สองให้เขียนคำว่าหลักนะคะ แล้วก็ให้เขียนคำว่ามีค่าเวลาเขียนนะคะเขียนให้ตรงลงมาเลยนะคะ ตรงนี้ผิดอยู่นะคะนี่ต้องเป็นเลขห้านะคะตรงนี้ข้อหนึ่งนะคะ ครูเขียนมาผิดนะคะต้องแก้เป็นเลขห้าเลยนะคะ เลขห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าห้านะคะ ตรงนี้เว้นประมาณหนึ่งช่องตรงนี้เว้นประมาณสักหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ แล้วก็เขียนคำว่าหน่วยนะคะ คำว่าหน่วยนะคะไม้เอกวางไม้เอกให้ตรงกับเส้นหลังของตัวนอหนูนะคะ ไม่ใช่ไปวางตรง ข้างหน้าหอหีบไปวางตรง หัวแหวนหรือยอยักษ์ ไม้เอกวางตรงเส้นหลังของคำว่านอนหนูนะคะ การขีดเส้นนะคะใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดสองเส้นมีเส้นเล็กๆอยู่ในสมุดนะคะ ตรงนี้เว้นประมาณสองบรรทัดแล้วก็ขึ้นข้อที่สองนะคะ ตอนนี้ให้น้องๆลอกโจทย์นะคะลอกโจทย์ไปจนถึง ข้อหกก่อนนะคะ ใครไปถึงข้อหกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยบอกนะคะ ข้อเจ็ดอยู่หน้าที่สองเดี๋ยวคุณครู ค่อยขึ้นให้นะคะ โอเคนะคะ ขีดเส้นด้วยสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือขีดเส้นบอกค่าประจำหลักในแต่ละข้อนะคะ น้องต้องขีดเส้นถ้าลืมขีดเส้นนะคะ ไม่ได้นะคะต้องขีดเส้น ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ เวลาทำงานนะคะจากที่คุณครูดูที่ส่งไปนะคะคุณครูตรวจห้องป หนึ่งทับสี่บางคนนะคะ ขีดเส้นไม่ค่อยเรียบร้อยทำงานไม่ค่อยเรียบร้อยน้องต้องทำภาคเรียนที่สองแล้วนะคะน้องต้องทำงานให้เรียบร้อยกว่าภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ต้องทำเองได้แล้วนะคะ หัดเขียนได้แล้วคำว่าสิบเขียนยังไงก็ต้องเขียนให้ได้และสิบคำว่าหน่วยนะคะ คำว่าสิบสออีกบอสิบก็ต้องเขียนได้แล้วนะคะ โอเคนะคะน้องลงมือได้เลยนะคะ ลงมือเขียนได้เลยค่ะ ตอนนี้ให้ลอกโจทย์ให้เสร็จก่อนนะคะลอกโจทย์ได้เลยนะคะ ลายมือถ้าจะสวยก็คือหนึ่งหนึ่งดินสอต้องแหลมนะคะ น้องเหลาตั้งไว้เลยประมาณสามสี่แท่งเลยนะคะ ตั้งไว้เลย เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะของโอโซนด้วยนะคะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะเขียนให้สวย มีมีน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้าในคาบที่สองบอกด้วยนะคะเพราะคุณครูชุบเช็คชื่อตั้งแต่คาบที่หนึ่งแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาบอกด้วยนะคะ
น้องนารีค่ะ
เช็คให้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูบุญชุบ
มีใครทำไม่ได้มีน้องๆคนไหนทำไม่ได้มีไหมคะ ให้บอกค่าของหลักนะคะของตัวเลขที่
ไม่มีครับ
ได้ โอเค
ไม่มีครับ
แต่ว่าอย่าลืมขีดเส้นนะคะถ้าไม่ขีดเส้นเนี่ยจะตรวจยากนะคะคุณครูชุบตรวจไม่ถูกว่าเธอจะเอาตัวหน้าเอาหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะอย่าลืมขีดเส้นนะคะ
ก็มีคนขีดหน้าจอเป็นเส้นสีแดงแล้วครับ
ใครน้องๆคนไหนที่ไปถึงข้อหกแล้วนะคะ คุณครูส่งโจทย์ไปให้ทางไลน์แล้วนะคะ น้องไปเริ่มข้อเจ็ดได้เลยนะคะ ข้อเจ็ดถึงข้อสิบสองนะคะส่งไปให้ทางไลน์แล้วนะคะ
ต่อจากนอนหนูแล้วก็เว้นเว้นกี่ช่องครับ
ตรงไหนคะ
ต่อจากนอนหนูครับ
ไหนนอนหนูไหน นี่เหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยนับไปเลยสามช่องก็ได้โอโซนสามช่อง แล้วเขียนคำว่าหลัก และตรงนี้ต้องให้ลงตรงกันมาเลยนะคะ เป็นสามช่องก็ได้ดูน้องดูดูดูที่คุณครูเว้น เวลาน้องเขียนอย่าเขียนให้ตัวใหญ่อ้วนเกินแล้วมันจะไม่พอนะคะ เวลาเขียนนะคะพยายามม้วนหัวกลมๆนะคะ เขียนสวยๆนะคะ มือก็กดไว้ต้องเขียนกับมือขวามือซ้ายก็กดเอาไว้นะคะ เออเอามือกดเอาไว้
คุณครูส่งมาทางไลน์ยังครับ
ส่งไปแล้วค่ะ ห้องไหนน้องอยู่ห้องไหนคะ
ปหนึ่งทับสามครับ
ส่งไปแล้วค่ะครูกวางบอกว่าส่งไปแล้วนะคะ ลองเปิดดูในไลน์ได้เลยนะคะ ข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบสิบเอ็ดสิบสองมีทั้งหมดสิบสองข้อนะคะ น้องๆคนไหนที่นั่งทำเองได้โดยที่ไม่มีผู้ปกครองต้องนั่งคุมก็แสดงว่าเริ่มเก่งแล้วนะคะ น้องต้องมีความรับผิดชอบนะคะต่องานที่ได้รับมอบหมายนะคะ เขียนสวยๆนะคะ สายเพชรได้กี่ข้อแล้วคะนั่งตาแป๋วเลย
ทำไมถึงมันไม่ผมไม่เห็นมีครับ
ลงมือทำเลยครับ เขียนให้สวยนะคะเขียนให้สวยแล้วก็เขียนให้เร็วเขียนให้สวยเขียนให้เร็ว
ขอโทษนะคะครูส่งในไลน์ไหนอะคะ
ห้องปหนึ่งทับสามค่ะ เห็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะของครู ผู้ปกครองเห็นไหมคะ เขียนเลยครับชายเพชรเขียนเลยครับ
ครูครับขอข้อเจ็ดนะครับ
โอโซนเปิดดูในไลน์ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
น้องอยู่กับใคร ฮะ
อยู่คนเดียวครับ
อ๋ออยู่คนเดียว
ข้อ
ข้อเจ็ดเก้าสิบสอง
ครับ
เขียนเลยข้อเจ็ดเก้าสิบสองเลขเก้ากับเลขสอง อ่าแล้วก็ขีดเส้นใต้ที่เลขเก้า เสร็จยังโอโซนข้อเจ็ดเก้าสิบสองขีดเลข ขีดตรงเลขเก้า
ครับ
ต่อไปข้อแปด หกสิบสี่
เมื่อกี้สั่งรถดังครับไม่ได้ยิน
หกสิบสี่ค่ะขีดเส้นใต้ที่เลขสี่
ขอข้อเจ็ดไหมครับ
ข้อไหนคะ
ข้อเจ็ด
ข้อเจ็ดเหรอ
ครับ
เก้าสิบสอง ขีดเส้นใต้ที่เลขเก้า
ข้อแปด
ข้อแปดหกสิบสี่ค่ะ ขีดเส้นใต้ที่เลขสี่ค่ะ
ข้อเก้าครับ
ข้อเก้าสี่สิบแปดค่ะ ขีดเส้นใต้ที่เลขแปด
ข้อสิบครับ
ข้อสิบยี่สิบสามขีดเส้นใต้ที่เลขสอง
คุณครูครับ ข้อสิบอะไรครับ
ข้อไหนคะ
ข้อสิบครับ
โออาจิ๊กซออยู่กับแม่ไหมคะ
อยู่ครับ
ยี่สิบสาม
บอกแม่บอกว่า เปิดดูในไลน์เลย
ข้อสิบไหมครับ
เปิดดูในไลน์เลยชุบส่งไปแล้วนะคะ
ข้อสิบครับ ข้อสิบนะครับ
ข้อสิบยี่สิบสามค่ะ ขีดเส้นใต้ที่เลขสองจิ๊กโซจิ๊กซอให้แม่เปิดดูในไลน์ให้เลยนะคะ
คุณครูค่ะข้อแปดคะ
ข้อแปดหกสิบสี่ค่ะ
ข้อสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดครับ
ข้อสิบเอ็ดโอโซนสามสิบหกค่ะ อ่าหน้าเลขมีใครยังไม่เสร็จมีไหมคะ
มีค่ะ
ข้อสิบสองนะครับ
สิบสองสี่สิบเก้าโอโซน ตอนนี้น้องลอกตัวเลขข้างหน้าให้เสร็จเลยนะคะพร้อมกับขีดเส้นนะคะ
มีกี่ข้อคะ มีกี่ข้อคะ
มีทั้งหมดสิบสองข้อออนกีฬาสิบสองข้อค่ะ
ขอดูข้อสองเลยค่ะ
ครูครับขอข้อห้าหน่อยครับ
ขอข้อ ขอแล้วข้อสิบ ขอเล่นหน้าสองนะครับ ไม่ทันอยู่ครับ
โอโซนถึงข้อไหนแล้วคะ
ข้อสิบสองนะครับ
สิบสองสี่สิบเก้าขีดเส้นใต้ที่เลขเก้าค่ะ
คุณครูขาข้อแปดครูลืมเขียนค่ะ
ข้อไหนคะ
ข้อแปด
นอกข้อเก้าหนึ่ง
คุณครูครับ ขอดูข้อแปดหน่อยครับ
โอโซนลงมือทำเลยนะคะ ยังนั่งเล่นอยู่เลย
เสร็จแล้วครับ
บอกค่าประจำหลักหรือยังคะ เขียนหรือยังคะ เสร็จแต่จูดต้องทำเลยนะคะ
ข้อหนึ่งที่เลขสี่ครับ
ครูขาข้อแปดครูลืมเขียนค่ะ
เป็นเลขอะไรครับ
ข้อหนึ่งเนี่ยแก้เป็นเลขห้าเลยตรงนี้แก้เป็นเลขห้าเลย
ที่เลข ครับ
เพราะว่าคุณครูทำมาผิดนะคะแก้เป็นเลขห้าเลย ยี่สิบห้าห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าห้า
ห้าห้า ห้า ห้าห้า
สำหรับวันนี้นะคะการบอกค่าประจำหลักนะคะของตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นะคะ มีทั้งหมดสิบสองข้อนะคะ
ค่ะ ดูข้อแปดหน่อยค่ะ
มีทั้งหมดสิบสองข้อคุณครูบุญชุบก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆคนไหนที่ไม่เสร็จนะคะ
ขอข้อหนึ่งหน่อยครับ